เอาขนมมาแจก ชาวชุมชน ถนนเชียงใหม่ครับวันนี้ทีมงานพรรคกล้านะครับ
ขนมนะครับเป็นขนมอย่างดี
ทีมงานพรรคกล้านำทีมโดยคุณจอห์นรัชตะนะครับได้ไหม ครับขอบคุณครับ
แบ่งๆกันนะลุง
ขนมกิน
เดี๋ยวแมสไปด้วย ขอบคุณครับลุง
ครับ ครับ ครับ
โอ้โห
นี่โอ้โห
เดี๋ยว ขอบคุณมากครับร่ำรวยร่ำรวยครับ
ครับ
พี่แมสครับ
จากพรรคกล้านะพี่นะ
ผมรัชตะ
โอ้ขอบคุณนะคะอนุโมทนาบุญค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ร่ำรวยนะ
ร่ำรวย
ร่ำรวยเงิน
เงินทอง
โรคภัย
จิตใจโรคภัยไข้เจ็บไม่มี
คุณต่ายเอาขนมไปกินเด็กๆคุณป้าสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีนะครับ
บ้านนี้ด้วยบ้านนี้มี4-5 คน
บ้านนี้5 คนค่ะ
พี่ติดเชื้อใช่ไหม
ติดเชื้อ
ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเองหยิบเก้าอี้ออกมานะ
นะพี่
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นผู้ติดเชื้อนะพี่นะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ถอยออกห่างๆเดี๋ยวผมเอาขนมเอาอะไรให้
อ่ะ สองคนครับ
เราไม่ได้รังเกียจนะครับแต่เราแบบว่าป้องกันไว้เฉยๆนะ
อ้าว
ครับพี่ต้องสู้ๆนะครับสู้ๆกันนะ
ออกมา
เราไม่ได้รังเกียจแต่ว่าเราต้องป้องกันว่าเราติดเดี๋ยวเราไปช่วยชาวบ้านคนอื่นไม่ได้
อ่ะ
ดูแลตัวเองนะครับ
ค่ะค่ะ
อันตราย
เนี่ยก็ช่วยเขาทำให้เขากิน
ดีครับดีครับอันนี้กักตัวป่ะ
ไม่เป็นเดี๋ยวไปเด็ก
อันนี้เป็นเหรอ
ค่ะ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเราไม่ได้รังเกียจแต่เรา
แล้วบ้านแฟนอีกแล้วก็แฟนประมาณ9 คน
โอเคครับผมครับใครมีผู้ติดเชื้อไหม
บ้านนี้มี8 คนอ่ะ
8 คนเลยเหรอ
ใช่
แล้วเราติดไหม
หนูไม่ติดแล้วก็มีบ้านนี้
ติดเราติดไหม แล้วเราอย่างนี้ไม่สุ่มเสี่ยงอะครับ
อ๋อหนูว่าเป็นมาแล้ว
มียากินไหม
อันนี้กินยาจริงไหม
นะที่ด้วยนะครับ
ไปก็หน่อยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
รัชตะพรรคกล้า
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากนะเฮีย
เนี่ย
นั่นแหละ
เจ้ผมมาจาก
เฮียขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
นี่ผมรัชตะ
พี่เป็นเปล่า
ค่ะค่ะ
พรรคกล้าพรรคคุณกรณ์จาติกวณิชนะครับดูแลตัวเองนะครับเนี่ยปลอดภัยไว้ก่อน
เฮีย ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รัชตะนะครับพรรคกล้า
สู้ๆนะพี่
ครับครับ